ผมจับฉลากครับผมผมยี่สิบเก้าเซียน
เจ้าพี่
เอามาแม่
ตามบรรยากาศสักหน่อยครับพี่น้อง
ยันนี่เป็นอันนี้ก็มา ได้อีกอยู่ไหนบุ้ยเจ้ามี
บัตรละสองร้อยหกสิบบาทครับผม
ไม่ได้ไปจับไพ่มันหลุดเสียใส่ฉันเลยนี่
อยู่ไหนอีกเจ้าอยู่ไหนอีกเจ้ามีอีกบ่ มีผู้ใดเอาเจ้าไปอีกบ่
มันน่าตกได้เลย
มีคนเอาเจ้าไปอีกบ่
บ่ใส่ถุงยางมันเลย
เดี๋ยวเรามีอีกบ่ทีน่ะ ยิงยิงมีอีกบ่เจ้าอ่ะ แล้วบอกเปิ้ลมาบ่
กำลังพันฉลากอยู่ครับพี่น้องเห็นบอกสลากหาย
ครับรอจับฉลากนะครับรอจับฉลากนั่งจกอจะแก่อยู่นะครับ
บอก สลากหาย
คนคนรักษาฉลากบุคุ้มดิฉลากไหน ทำตายหายเด้อวะเนี่ยหัวหัวดีอ่ะแบมือดูนะพันแบมือดู จะล็อกเบอร์ไว้แล้วมันบ่ ป้าเสือจะล็อกเบอร์กำขามือไว้มันบ่
เบอร์งามเนาะเอาไว้นู่น
เซียนสมพรบ้านข้อบอกว่ารักเบอร์ไว้แล้ว
จ้าพี่ฉลาก ฉลากเสีย
คือหยอกล้อกันนะครับพี่น้องโปร่งใสทั้งนั้นแหละครับพี่น้อง เพราะว่าเราก็ไม่เอาเปรียบกันนะครับ
มาแพ้ลงเขา
เอาพันเนี่ยพันเทระเบิดพันนับนึ่งไปเนี่ยนับนึ่งไป
นับหนึ่งไป
หนึ่งเรื่องไปได้พี่
ไป
พันฉลากก่อนครับพันฉลากก่อน โปร่งใสสุดๆเลย
สามบ่มี
เบอร์สามก็เบอร์สิบแปดนะ
เบอร์สามเบอร์สิบแปด
นี่สิบแปดอ่ะ
เออสิบแปดนี่
มีแล้ว
เอาไปก่อนดีๆนึ่งไปแล้วนับไปค่อยกัน
ไปช่วยกัน
เนี่ยเบอร์ใดน่ะที่ไปน่ะ
เบอร์หนึ่ง
สอง
เนี่ยเว่ามั่วแล้ว
หนึ่งกับสองสาม
เออก็เว้าดีๆ
เขียนเบอร์สามเขียนเบอร์สามบ่มีเบอร์สาม
สามบ่มีบ่
เออสามเขียนมา
หก
เขียนใหม่เขียนใหม่ที่หายไป
หกแล้ว
สาม
หกเห็นแล้ว
เจ็ดเห็นแล้ว
เจ็ดเห็นแล้ว
เจ็ด
แปดเก้า
เก้ามีแล้ว
เห็นแล้ว
สิบ
สิบใส่ไปพันละสาย
บ่ต้องพันพับเลย
สิบเอ็ด
บ่อยู่หรอก
สิบเอ็ด
ใส่สิบเอ็ดอ่ะ
สิบเอ็ดเข้าไปแล้ว
สองบ่นี่
สิบเอ็ดอยู่ในมือเชียนชิด
สิบสองบ่มีแท้เลย
สองบ่มี
มีบ่
สอง
บ่บ่เห็น
สิบสองไม่มีเขียนใหม่
สามมีแล้ว
สองเลย
สี่ได้
สิบห้า
สิบห้า
สิบสี่สิบสี่สิบห้าเห็น
ห้าสิบหก
สิบหกนี่
สิบหกเห็น
สิบหกเห็น
สิบเจ็ดเห็น
เจ็ด
สิบแปดเห็นไหมสิบแปดเห็น
แปด
สิบเก้า
เก้าเห็น
เก้าสิบเก้าเห็น ยี่สิบเห็น
ยี่สิบเอ็ด
เห็น
ยี่สิบเอ็ดเห็น
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
สาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่เห็น
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเห็น
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเห็นยี่สิบหกเห็นยี่สิบเจ็ดเห็นยี่สิบแปดเห็นยี่สิบเก้าเห็นอ่าสามสิบคนเหรอน้องอัน
จ้า
สามสิบคนนะฮะ
สามสิบ
สามสิบเห็นครบฉลากครบครับพี่น้องโปร่งใสที่สุดครับผมจะมีการเริ่มกันเลยจับฉลากครับพี่น้อง
ตามเลยคือรถ
ตามมาซื้อเลย
ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ หลังจากที่เราดูแลเรื่องฉลากเรียบร้อยครับผม
นะครับเด้อหนึ่งหอดสิบสามสี่หอดยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดสามสิบเข้ากลางสี่แพ้
ขออนุญาต
เออเขียนไม่แล้วลูกพี่
เห็นไหมแล้วลูกพี่
ตามซื้อเลย
ครบแล้วลูกพี่นั่นคือลูกพี่พงษ์เจมบอลเซเว่นตาดำจับเป็นคนแรกครับพี่น้อง
เอาตะโยพี่โยพี่โยสอง
พี่โยพี่โย อันดับสอง
พี่สมพรสอง
พี่สมพรบ้านเข้า
เอาแบ่งแบ่งแบ่ง
แบงค์วงคลาสบ้านโคกพันหวย
ปอนน้องปอน
น้องปอนบ้านเอาน้องปอนพ่อจับให้
ตาเท่าตาเท่า
เท่าบ้านคำน้อย
ยอกเนาะ
เออว่าสั้นแน่
ไอจีดไอจีด
เซนเจ็ดเซนเจ็ดบ้านเสื้อน้อย
เอาไม่ใจห้อนมันไม่รุ่นเฮ็ดเลย
ตะลอย
ตะลอย
โรยครับจะโรย
ไอคิง
คิง
คิงคอบราคิงคอบราภรรยาจับให้นะครับ
เปิ้ลอยู่ไหนเอาเปิ้ลเปิ้ลไปนี่
เปิ้ลอ่าเปิ้ลจับแทนกันนะครับอ่าได้ครับผมภรรยาเช่นกัน
ป้อง
งอปลางอปลาครับผมงอปลานิกเนมท่าน
ตะพงบ้านค่าย
ปองเซนพงบ้านค่าย
ประเสริฐ
อ่าพ่อเสิร์ฟพ่อเสิร์ฟ
ได้ยินไหมหัวเนี่ย
วันหนึ่งอยู่ใส่สั้นได้สองซ้ำ
ไหล
อ้าวบุหลายบุหลายพ่อบุหลาย
พี่มานะสอพี่มานะซีซีห้าห้าห้า
มานะสี่แพร
เขาจะใส่ไปใส่
นึ่งไปใส่นึ่งไปใส่
ปลาหลายเบอร์หก
ไอ้ปุกมาก่อนปุกจองก่อน
หกกับญี่ปุ่น
เจ็บปูไปไหน
เจ็บปู
เจ็บปู
ยังเหลือครับ
เจ็บไปทั้งคนเจ็บไปทั้งคนเจ็บปู
เด เดเดไปขาบกอยู่พี่น้อยพี่น้อย
เส้นอ้อยเส้นอ้อย
โอ้ย
โอ้ยจับอย่าง
ดูบ้านโพดูบ้านโพเจ๊น้อยจับให้
เจ๊จงเจ๊จง
เจ๊จงเอาดูบ้านโพจับเอง
พี่
กลัวไม่หมาน
ไปที่พันไร่
เจ๊จงเจ๊จงชิดมือไร่ครับชิดมือไร่
ใส่วะ
นก
นกแม่นก
นกนกเดี๋ยวนกไปไหนนี่นี่มาตรงนี้สไลด์ตรงนี้เออจับ
แพ้เนี่ยแพ้
ไป
เป้ายี่สิบเอ็ด
มามาสไลด์มาจับไปเร็ว
อ่ะไอ้ดอกเอาเบอร์ใช่ได้ดอก
โอ้ไม่ไอ้จับอ่ะนี่เพลงดีได้ลุงเลิกอ่ะ
เอาผู้ใดไม่ใช่ยังแต่ครบเอาจริงนะเดี๋ยว
เอาเส้นผมจับเลยเส้นผมจับได้เหรอครับครับผม
อย่าเบอร์สามสิบมา
เซียนหน่องขอยานได้เบอร์อะไรครับท่าน
สามสิบครับ
สามสิบ
เดี๋ยวคนสุดท้ายพอดีครับเออสามสิบครับ
หมานครับทุกเซียนครับผมสามสิบเซียน
ไม่ได้จับเลย
เริ่มทำงานแล้วครับพี่น้อง
คนขาวลงมาล่างมาจ่อยบ้าน
เข้าสู่บรรยากาศ การจับฉลากเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นธรรมเนียมของเซียนแหนะครับที่ได้นำแพ ลงสู่ที่บ่อครับพี่น้อง
ถามเขาแล้วว่าเบอร์ยี่สิบสองอยู่ไหนเจ้าอยู่เบอร์ยี่สิบเอ็ด
แต่สำคัญป้ายนี้ครับพี่น้องยังแปลกใจอยู่นะครับเนี่ย เขียนว่าบ่อนี้อันตรายห้ามจับปลา
อ่าเดี๋ยวอยู่กับไอ้โย
อันตรายจริงหรือเปล่า
เบอร์ยี่สิบสองนั่นละ
ขออะไรนะครับ
ขออะไรครับผม ขออะไรครับอะไรครับผม
อะไรแต่ยังไม่ได้ล้วงอีกอ่ะ
มันหมานครับเซียนครับมันหมานครับผม
อายุประมาณต้นปลา
จับฉลากเรียบร้อยครับพี่น้องครับผม
เอาแต่กระซักกับแห ไปเอาให้ลูก
เราก็จะไปดูบริเวณในบ่อครับพี่น้องตัวนักกีฬาแต่ละท่านครับพี่น้องสามสิบเซียน
โยเดี๋ยวโย
เซนโยฮะเซนโยเซนโย
ไปแล้วมึงถือแหกูจัดไปให้แล้ว
ตามบรรยากาศเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
จะมาทุ่มคืนเด้อ ไปเยี่ยมตัวมันแข็งแข็งแห้งอ่ะ
โอ้เป็นภาพที่งดงามครับพี่น้องที่ ทุกเซียนกำลังพายแพ ลงไปในบ่อแห่งนี้ หลังจากที่ผู้จัดไหว้เจ้าที่เจ้าทางเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่าเจ้าเขาบริเวณนี้ ขอให้เซียนสามสิบเซียน ได้ปลากันทุกแพ ทุกแห ลงไปในกระชัง เบื้องต้นนะครับเป็นปลาบึก ยี่สิบตัวนะครับ
ฟังพุ่นกว้างดิ
ประมาณสี่ปีผ่านมาแล้วเขาไม่ได้หว่านกันครับผม บ่อก็จะเป็นลักษณะนะครับเป็นสี่เหลี่ยมพื้นผ้านะครับยาวไปถึงด้านโน้น ครับ กล้องเดินทางไปนะครับพี่น้องกล้องเดินทาง บริเวณถ่ายทำนี่ก็จะป่ารกๆสักหน่อยนะครับ กล้องเริ่มหันมาด้านขวามือนะครับพี่น้อง เบรกอีดลองทิ่มแทงมุมนี้ดู นะครับ ผมจะเดินถอยหลังนะครับพี่น้องแต่กล้องก็ยังโฟกัสไปด้านนี้อยู่ เพราะว่าริมบ่อก็น่าจะประมาณสัก อีกสักนิดนึงครับยังไม่ถึงนะ เดินยากเหลือเกินขอขอหน่อยพี่น้องขอหน่อย ขอหน่อยเลยเข้าสู่มุมนี้ก่อนนะครับพี่น้อง มุมทิ่มแทงของเรานะครับจะได้ดู มุมที่มันแบบ โปร่งใสจริงๆนะครับ ด้านทิศตะวันออกลงมาเรียบร้อยครับมุมนี้เลยครับผมนี่แหละ เราจะเริ่มโฟกัสจากบริเวณนี้ไปนะครับ เราค่อยเดินเข้าไปทิ่มแทงเซียน สามสิบท่านกัน ฟังเสียงหน่อยครับเจ้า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  น้ำลึกประมาณสองเมตรถึงสามเมตรครับผม อ่าเส้นอ้อยบอกดินมันยุบลง น้ำสไลด์ลงนะฮะ ยึบ กำลังหาตำแหน่งครับผม ได้ครับนี่
เด็กรูปสวยงามท่านนี้ลงไป
ครับมุมนี้นี่สวยสุดฮะ โฟกัสผู้จัดน้องอันหน่อยครับพี่น้องวันนี้ ปึ๊บลุยเลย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 เอ้ยคนสวยลุยไปก่อนเด้อคนสวย <laughs> นี่แหละพี่น้องนี่แหละ ตามบรรยากาศสักหน่อย สี่มุมสี่มุม น่าจะเป็นสามแถวนะฮะสามแถวแต่ว่าแถวกลางนี่ไม่เต็มนะฮะ ไม่เต็ม การจัดระเบียบ ของเซียนนะฮะสามสิบเซียน
เอามาแม่ผู้ใดยังบ่เข้าพี่เนี่ย
กำลังกำลังกำลัง อืม
ยางมาไกลเนาะ
นางมากไกลมากไกล
แล้วยางไก่เนาะ
เมื่อเช้าเหนื่อยเด้อ เมื่อเช้าเหนื่อยเด้อเอาไม้ออก <laughs>
โอ้ลงแหละ
ทางนี้ลึกกว่าเขาโอ้
ลึกกว่าเขาทั้งนี้
ทางนี้ลึกกว่าเขานั่นคือ น้องงานบอกครับพี่น้องครับผม
ผมบ่กินดอกผมคอยวางเอาดอก
จัดระเบียบนะฮะของ สามสิบเซนหน้าจะประมาณนี้ครับพี่น้องเราจะจากลามุมสวยๆตรงนี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตปิดกล้องนะฮะเราก็จะไปพบกันอีกในช่วงทิ่มแทงนะครับพี่น้องขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ